ทำ Femto หนึ่งสัปดาห์เป็นยังไงบ้างคะ น้ำตาไหลเยอะไหมคะ
ก็ น้ำตาไหลแทบไม่มีเลยครับ มีแค่ วันแรกวันเดียวที่ออกมานิดนึง แต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไรมาก รู้สึกเหมือนใส่คอนแทคอะครับ
ถ้าสรุปทำ mono ด้วย ปรับตัวกับ mono ยากไหมคะ
ไม่ยากเลยครับ คือใช้เวลาแค่หนึ่งวัน วันแรกจะเคืองหน่อย พอมาวันที่สองลืมตาขึ้นมา ก็รู้สึกว่าใช้สายตาได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พอมาวันที่สามวันที่สี่ก็ เอาจริงๆ ถ้าไม่มีใครบอกนึกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
อืม
คือ happy เหมือนยิ่งกว่าตอนใส่แว่นอีก
อยากจะฝากอะไรคนที่อยากทำ Femto เลสิกบ้างคะ
ก็ อยากจะบอกทุกคนว่าเอาจริงๆ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ มาทำนี้ ตั้งแต่ตอนผ่าคุณหมอมือเบามากไม่รู้สึกอะไรเลย นะครับ แล้วก็ตอนแรกคิดว่าจะเจ็บก็ก็ไม่ได้เจ็บครับ แค่เคืองเคืองตาเฉยๆ แล้วก็เหมือนเปลี่ยนโลกใหม่ไปเลย พอมาวันที่สองวันที่สามปุ๊บไม่ต้องใส่แว่นใช้ชีวิตได้ทุกอย่างเลยครับ ก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนมามาทำ นะครับ ไม่ต้องกลัวเลยครับผม